เครื่องยนต์เครื่องนี้เป็นเครื่องหกแรงครึ่ง ใช้สูบน้ำ ติดตั้งกับสูบน้ำ หน้าสาม นี่เป็นเครื่องของสหรัฐอเมริกา เครื่องบิ๊ก สัญลักษณ์ของเครื่องบิ๊ก เครื่องบิ๊กอเมริกา เนี่ยทุกทุกส่วนของ เครื่องยนต์เป็นแข้งเครื่องหรือเป็นที่เนี่ยสำคัญก็จะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายบิ๊กติดหมดทุกอย่าง แต่เครื่องนี้ที่มาซ่อม คือน้ำเข้าเครื่องยนต์ น้ำเข้าไปในเครื่องยนต์ ผสมน้ำมันเครื่อง ทำให้เครื่องมีปัญหาเครื่อง ถ้าใช้ไปนานเครื่องก็จะพัง ตอนนี้หลังจากที่เราซ่อม ซ่อมเครื่องเสร็จแล้ว ต้องวิเคราะห์ปัญหาเพื่อแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น เครื่องนี้ ปัญหาคือน้ำเข้าเครื่องยนต์ มันจะเข้าได้ก็คือที่ปั๊มคือปั๊มตัวนี้ครับที่เราถอดออกมาแล้ว ถ้าเราจะประกอบเราก็ต้องพิจารณาดูสาเหตุ ดูจุดตำแหน่งที่มันเข้าเข้าจุดไหนแล้วก็ต้องแก้ปัญหา เพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่ถาวรต้องหาสาเหตุให้เจอ อย่างเครื่องนี้มีมีอยู่หลายจุดครับ ที่เป็นความผิดปกติ แต่ตอนนี้ ถ้าเราประกอบแล้วก็ต้องแก้ปัญหาไป จุดแรก จุดแรกที่เราทำคือ จุดที่ซีลจุดที่ซีลจุดนี้ ถ้าน้ำเข้าคือเข้าตำแหน่งเดียวคือเข้าที่ซีลจุดนี้ เราก็ต้องมาไล่ดูตั้งแต่ ปั๊มแต่ถ้าไล่ไล่ออกไปจากข้างในเครื่องก็คือ ซีลตัวนี้เราต้องแก้ปัญหาสมมุติว่าถ้ามีน้ำ มาฉีดเข้าไป เราต้องทำตัวกันตัวนี้ จุดแรกที่ผมมาวิเคราะห์ว่าสมมุติว่าถ้าน้ำฉีด ฉีดตรงเข้าไป ถ้าอย่างนี้มันก็มีโอกาสเข้าได้ แต่ถ้าเราทำตัวกันแต่ทีนี้ผม ผมไปหาซีลที่ข้างในมันเท่ากัน ซีลที่ข้างในมันเท่ากันแต่ข้างนอกมันเล็กกว่า แล้วก็เอามาใส่เข้าไปตอนนี้ จะใส่ด้านไหนก็แล้วแต่แต่ในนี้ผมจะใส่อีกด้านหนึ่ง คือสมมุติ สมมุติถ้าตัวนี้ ฟิตเนี่ยมันฟิตเข้าไปกัน ถ้ามีน้ำฉีดเข้าไปแรงแค่ไหนมันก็เข้าไม่ได้เพราะว่าตัวนี้จะเหวี่ยงออก ข้างในจะหมดสิทธิ์เข้าเพราะมันรัดมันรัดแน่นมาก ซีลตัวนี้มันจะเล็กกว่าของมันเราหามา มันน้ำมันก็จะเหวี่ยงออกเหวี่ยงออกมันก็ไหลออกมา มันก็ไหลออก ตำแหน่งแรกเดี๋ยวเราต้องใส่เข้าไปก่อน นี่จะเป็นการแก้ปัญหาอย่างถาวร คือเราจะ ไม่น้ำไม่ให้น้ำสามารถจะเข้าได้แต่ซีลตัวนี้เล็กกว่าเนี่ยมันก็รัด รัดในจนแน่นถ้าน้ำฉีดเข้าไปก็กระเด็นออกกระเด็นออกก็ไหลออกนี่อันด่านแรกที่เราแก้ปัญหา อ่าแก้ปัญหาจบด่านแรก และด่านที่สองสมมุติถ้าเราใส่ไป แล้วก็มาวิเคราะห์ วิเคราะห์ว่าอันนี้มันใส่มายังไง เออแสดงว่า มันต้องใส่มาอย่างนี้ ครับ มันมาก็มาอย่างนี้ นะแต่เรามาวิเคราะห์ตัวนี้ ที่บริษัทออกแบบมา มันต้องให้นี้อยู่ข้างล่าง เวลาน้ำไหลมันก็จะไหลออกไป อยู่ข้างล่าง แต่อันนี้มันใส่มาอย่างนี้ เนี่ยมันใส่มาอย่างนี้ ใส่มานี้ก็ ผิดไปอย่างละ อันนี้คือผิดไปอย่างละคือจะต้องอย่างนี้ อันนี้คือความผิดพลาดของช่างที่ประกอบ เนี่ยเราใส่กลับไปด้านนี้เราต้องใส่อย่างนี้ให้มันถูก เพราะว่ามันออกแบบมาให้เวลามีน้ำ ออกมาก็ให้มัน ไหลลงไปข้างล่าง ใส่น็อตเข้าไป หลังจากที่เราใส่น็อตประกอบเรียบร้อยแล้วเราจะใส่ในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่ใบพัด แล้วก็มานึกย้อนสักหน่อยว่าไอ้เครื่องนี้เราแก้ปัญหา คือน้ำเข้าเครื่อง เราเราใส่ไป อย่างที่หนึ่งคือเราใส่ซีลตัวนั้นกันเข้าไปถึงแม้มีน้ำฉีดเข้าไป มันก็จะเข้าเครื่องไม่ได้แล้วเพราะว่า มัน ซีลตัวนั้นมันรัดแน่นมาก เวลาเครื่องหมุนมันก็เหวี่ยงถ้าน้ำฉีดไปมันก็กระเด็นออกกระเด็นออกก็ไหลออกร่อง แล้วอย่างอีกอย่างหนึ่งก็ไอ้ตัวนี้จะไม่อยู่ตำแหน่งเดิมแล้ว เพราะว่ามันใส่มาเมื่อกี้ร่องมันก็ไปข้างๆทาง ทางใต้ตัวนี้มันก็ทำเป็นตัวรับน้ำอยู่แต่ถ้าเรากลับไปปุ๊บเนี่ยมัน ตอนนี้ร่องมันลงล่างแล้ว น้ำเข้าไปปุ๊บมันก็ไหลออกแล้ว เนี่ยสองจุด ทีนี้ รับรองว่า น้ำเข้าเครื่องยนต์จะไม่เกิดขึ้นกับเครื่องนี้อีกแล้ว ประกอบขั้นตอนนี้ ต้องใส่จาระบีเข้าไป ใส่เท่าไหร่ก็ได้ขอให้ใส่ มากหรือน้อยก็ได้ เพราะทุกอย่างมันต้องถ้าเสียดสีมันหมุนเสียดสีกันมันต้องอาศัย การหล่อลื่นแต่นี่ผมจะใส่ไปมากนะครับใส่ไปมากหน่อย มันก็ไม่หนีไปไหนมันก็อยู่ข้างในนี่ หลังจากที่เราใส่ ตัวนี้ต้องใส่ให้ดีต้องมั่นใจเลยว่า ไม่ให้มันรั่วได้ ก็ใส่ตามร่องริมมันมีริมมันอยู่เนาะใส่ให้ถูกตามร่องริม แล้วก็ ตัวนี้ต้องมี ประเก็นยาง นี่ประเก็นไฟเบอร์หรือประเก็นยางอยู่ อัด กันมันรั่ว อัดเข้าไปมันมันตัวนี้ก็จะเข้าไปชิด อืมแน่นเลย เพื่อความแน่นอนต้องวัดระยะตัวนี้ หน้าแปลนนี่ต้องชิด น้ำมันจะแรง อ่านี่โอเค โอเคถ้าตัวนี้ห่างมากอย่างนี้ หมดสิทธิ์น้ำจะไม่แรง ตอนใส่ต้องมาดูตัวนี้อีก ทุกอย่างต้องใช้ความเข้าใจมันทำงานยังไง จะใส่ยังไง นี่มันจะมีร่องของมันอยู่ ใส่ตามร่องแล้วเราลองดู ตัวนี้ก็สำคัญ ถ้าหน้าแปลนตัวนี้รั่วน้ำไม่ขึ้นแรงดูดจะหายเลย เนี่ยต้องดู ตัวนี้ต้องมีซีล และเราต้องดูว่าตัวนี้ สนิทดีไหมจะให้ดีเดี๋ยวเราเอากาวทา พูดถึงหลักการทำงานของปั๊มน้ำ ไอ้ใบพัดนี้ ทำหน้าที่ ดูด ดูดจากหน้าแปลนนี้แค่นี้ออก เนี่ยออกสองจุดเนี่ย ก็จะหมุนเวียงตลอดเวลา ถ้าสมมุติ จากตำแหน่งนี้จากผิวจากเนี่ยท่อดูดนี้ ถึงระดับผิวน้ำ ถ้ามันรั่วสักจุด ถือว่ามีผลต่อ ปั๊มตัวนี้แล้วเราจะต้องไม่ให้มันรั่วสักจุด เนี่ยตั้งแต่ตำแหน่งนี้เลยนะจนถึงผิวน้ำตอนนั้นเราต้องใช้ความเข้าใจและวิเคราะห์ถ้าแก้ปัญหาน้ำไม่ขึ้นหรือ น้ำน้อยอันนี้ต้องวิเคราะห์ถ้าน้ำออกน้อยก็วิเคราะห์ นึกถึงอย่าลืมนึกถึงตัวนี้ มันจะต้องชิดพอดี เพราะบางครั้งเกิดทรายอะไรขึ้นเนี่ยมันก็เสียดสีมันก็สึกเนาะทำให้น้ำปั๊มไม่แรง แต่ตัวนี้วัดดูแล้วดูแล้วถือว่าโอเคชิด ตอนนี้เราก็มาดูคือตั้งแต่ตำแหน่งเนี้ยจนถึงผิวน้ำมันจะต้องไม่รั่ว ตอนเราประกอบเราต้องดู อันนี้ใส่เราต้อง ดูซีลว่า มันใช้ดีอยู่หรือไม่ แล้วแล้วก็ต้องดูตำแหน่งอื่นอีกนะ ว่ามันเกี่ยวข้องกัน เดี๋ยวเอาตำแหน่งนี้ให้เสร็จก่อน แต่งานนี้ผมจะใส่กาวไว้อีก ใส่กาวแล้วก็เอาซีลใส่ นี่แน่นอนที่สุด ถือว่า ทีเดียวจบ ซ่อมเครื่องสูบน้ำ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้ว ประกอบเสร็จเรียบร้อยเราต้องมีการทดสอบแรงดูดของปั๊มน้ำว่า ปกติหรือใช้งานได้ดีหรือไม่ ถ้าแรงดูด ปกติ คือดูด ดีใช้งานได้ ก็ถือว่างานซ่อมเราจบแล้ว แต่ถ้า เกิดสมมุติ มันดูด ดูดดูดดูดแล้วก็หายไปดูดดูดหายเนี่ยอันนี้ใช้ไม่ได้ต้องแก้ปัญหาให้ได้ก่อน แรงดูดจากปั๊มจะต้องดูด ดูดเรื่อยๆดูดไม่มีที่สิ้นสุดมันจะดูดดูดดูดเรื่อยๆเลย จนแรง มากๆอยู่ระดับหนึ่งมันถึงจะอยู่คงที่ว่าดูดดูดแรงมาก นั่นก็ถือว่าเรียบร้อยเดี๋ยวอันนี้ตอนนี้เราต้องเครื่องนี้เราต้องลองดูก่อน อันนี้ดูดแรงมากนะครับอันนี้ถือว่างานซ่อมจบเรียบร้อยแล้วครับ ฟังเสียงเครื่องเวลามันดูดแรงๆเนี่ยเครื่อง จะเปลี่ยนไปเลยเสียงเครื่องจะหนักขึ้นเลยครับ ถือว่างานซ่อมชิ้นนี้ผ่านแล้ว